วันนี้ครัวลุงต่าย ได้หอยแครงมาสดๆ ฉ่ำๆเลยนะฮะเนี่ย กำลังอร่อยอร่อยเลย หอยแครงสดๆ น้ำจิ้มรสเด็ด พี่น้อง กินหอยแครงหอยแครง บำรุงดีแท้ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นำเสนอ โอเคครับวันนี้ คลิปสั้นๆพาเดินตลาดนะครับราษีไศล ครับ ฝนก็ตก มืดครึ้มเลย ของก็ยังบางลงยังไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้ขายก็หลายร้านอยู่นะครับภาพนิ่งด้วย ก็หลายร้านอยู่นะครับพวกเสื้อผ้ายังไม่มีเลยเหลือแต่ร้านอาหารที่เพราะอาหารก็จำเป็นต้องขายเพราะว่า ทำแล้วได้ทำแล้วเนาะก็จำเป็นต้องได้ขายแหละ <laughs> ทำไงได้ขายหมดไม่หมดก็อย่างน้อยได้ทุนคืนมานิดหน่อยก็ยังดีดีกว่าขาดทุนหมดทุกอย่างเลย นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ ลุงต่ายพามาเดินเลาะ นะครับตลาดนัดวันนี้ไม่เป็นใจนะครับคลิปหน้า พากินพาเที่ยวที่ไหนก็คอยติดตามนะครับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ เอา
อืม
ไปเลยไปเลยอู้บักพี่พวน
หาเห็ดเด้อพี่น้องหาเห็ดหลายจนว่า
บักพี่พวนบักเขียบ
บ่ต้องเข้าป่าก็มาหาเห็ดได้
เห็ดก็มี
อืม อืม
โอ้ ตลาดข้างทางครับโอ้ คือพี่พวนวะ บัก โอ้
เห็ดหยัง
ไปไปโอ้
ได้กินเห็ดละโงกอู้เห็ดปวกแม่นบ่นั่นเห็ดปวกบ่พี่ตา
ว้า
นั่น แม่นเห็ดปวกบ่นั่น
บ่มีดอกเห็ดปวกนะเห็ดไข่เท่นี่
บ่ เนอะ
เออ
แม่นเห็ดปวกบ่นั่น
เว้ยเป็นยังมาบ่แม่
น่ะ โอ๊ย
ทำแทรมสวัสดีครับวันนี้ครัวลุงต่ายนะครับพาเดินตลาดนัดเร็วๆนะครับวันฝนตก โอ้ นี่ ตอนเย็น ยังไม่มีอะไรเลยครับวันนี้ ก็ยังอยู่แบบนี้ โอ้ เละตุ้มเป๊ะ มันคือย่างหมดได้หรือมันคือยังเละเบิดล่ะ
ตื่นมาเลย
ย่างอยู่บ่
แชะแชะแชะ
บาทใช่ไหมครับ ต้มเนื้อ
เอาไหม
เอาไง
ฮะ
ขายอาหาร ซื้อหอยแครงวะ หอยแครงหอยแครง
แล้วแต่คุณจะกินก็เอาครึ่งโลก็พอ
โลเท่าไหร่ครับหอยแครง
เอาครึ่ง
เครื่องโลกอะไรครับ
ครึ่งโล
เรียบกัน ไปละไปละ ได้หอยแครง อู้กับเขา แบบหลายเลยพี่น้อง ผัดเผ็ด คั่วกลิ้ง หอยลาย ต้มแซ่บ50 บาท นี่เอาต้มแซ่บนะไม่ได้ถุงหนึ่งเลย โอ้ ฝนก็ตก ร้านก็เพิ่งตั้ง เดี๋ยวขายทำใดเนาะพี่น้องโอ้เป็น หมูฝอย หมูฝอยหมูหวานนะครับ ที่ราษีไศลนะครับวันนี้ เชอะแชะเชอะแชะ ขาหมูหูหมูเป็ด
มันมาแดดจีมันจะค่อยตก
โอ้ ต้มแล้วนะครับต้มใหม่ๆเลย เครื่องในหมู โอ้โห ลุยแล้ว อันนี้ขนมหวาน
ต่อแขนต่อขาหมดหรือไง
แจ่วป่น
แล้วยังมาเหลือเล็บ
หอม เรียบร้อย ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ วันนี้ครัวลุงต่าย ได้หอยแครงมาสดๆ ฉ่ำๆเลยนะฮะนี่ กำลังอร่อยอร่อยเลย หอยแครงสดๆ น้ำจิ้มรสเด็ด พี่น้อง กินหอยแครงหอยแครง บำรุงดีแท้ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นำเสนอ โอเคนะครับวันนี้ คลิปสั้นๆพาเดินตลาดนะครับราษีไศล ครับ ฝนก็ตก มืดครึ้มเลย ของก็ยังบางลงยังไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้ขายก็หลายร้านอยู่นะครับภาพนิ่งด้วย ก็หลายร้านอยู่นะครับพวกเสื้อผ้ายังไม่มีเลยแต่ร้านอาหารที่เพราะอาหารก็จำเป็นต้องขายเพราะว่า ทำแล้วจะทำแล้วเนาะก็จำเป็นต้องได้ขายแหละ <laughs> ทำไงได้ขายหมดไม่หมดก็อย่างน้อยได้ทุนคืนมานิดหน่อยก็ยังดีดีกว่าขาดทุนหมดทุกอย่างเลย นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ ลุงต่ายพามาเดินเลาะ นะครับตลาดนัดวันนี้ไม่เป็นใจนะครับคลิปหน้า พากินพาเที่ยวที่ไหนก็คอยติดตามนะครับวันนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ